มาครับมา สาม ที เอ็น อี เจ็ด สี่ ยี่สิบเอ็ด แรงฝาเหลี่ยมรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด แรงม้า โอ้สภาพก็เดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะครับจะสวยๆเหมือนกันเลยนะครับ ทางร้านเราจะคัดต้องดูรหัสที่นี่นะครับ อ่า สวยๆอย่างนี้ เอาผ่านน้ำให้ทุกตัว ตัวนี้มีขาคันเร่งกันเดียวนะครับ เบาสุดดับเลยนะครับ ไปฟังเสียง โอ้โห เนี่ยครับเครื่องดีต้องเงี้ยติดชื่นติดง่าย อ่า ไม่ควัน ไม่ไอ อ่า เราต้องเช็คให้ลูกค้าก่อนนะครับ เราดูน้ำมันเครื่องก่อน น้ำมันเครื่องก็ขึ้นไวนะครับ นี่นี่แป๊บเดียวขึ้นนะครับนี่แจ๋ว อ่า นี่ท่อระบายครับ อ่า เดี๋ยวเร่งให้ดูครับ ดูฟันท่อด้วย เร่งนี้ติดมือเลยครับ โอ้โห ไม่ต้องถามหา ยอด ขอให้เร่งนี้นึง โอเค ไม่หลวม ไม่ดัน ไม่ไออ่ะ อันนี้ก็จะดับ ดับไปดูครับ เราก็เบาสุดเลย ดับเลยครับ ไป โอ้โห แรงอัดแรงเหวี่ยงนี่ ตัวนี้แจ๋วจริงครับ ไม่ผิดหวังครับผม แจ๋วครับ